สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะพัด ประยุทธ์จ่อปรับอนุทิน พ้นกระทรวงสาธารณสุข นายกจ่อปรับอนุทิน พ้นกระทรวงสาธารณสุข หลังเกิดปัญหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่มาตามนัด และปล่อยให้ลูกพรรคภูมิใจไทย ถล่มการจัดทำงบ หกห้า กลางสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะนี้มีข่าวแพร่สะพัดในบรรดานักการเมืองฝ่ายรัฐบาล ว่าอาจจะมีการปรับครม.โดยปรับให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พ้นจากกระทรวงสาธารณสุข ทำให้เกิดการเช็คข่าวกันให้วุ่น ว่าจะนำไปสู่การยุบสภา และเกิดการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ เหตุผลที่สร้างความไม่พอใจให้กับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จนจะนำไปสู่การปรับนายอนุทิน พ้นกระทรวงสาธารณสุข คือปัญหาการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่รัฐบาลได้ประกาศปูพรมฉีดวัคซีนโควิดให้ประชาชนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ แต่ก็เกิดปัญหาวัคซีนไม่มาตามนัดจนทำให้รัฐบาลต้องดิ้นรนจัดหาวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนให้ได้ตามที่ประกาศไว้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อรัฐบาล ขณะที่ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เกิดปรากฏการณ์สสจากพรรคภูมิใจไทยรุมถล่มรัฐบาล รุมถล่มนายก รุมถล่มหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ โดยต่างแสดงความไม่พอใจที่มีการหั่นงบประมาณในสองกระทรวงที่พรรคภูมิใจไทยบริหารอยู่ คือกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สสภูมิใจไทยที่ออกมาใช้เวทีสภาถล่มรัฐบาลในการจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบไปด้วย นายชาดา ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี และรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่อภิปรายกลางสภาอย่างดุเดือด ว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน เพราะรัฐบาลตัดงบกระทรวงสาธารณสุขแทบทุกกรม ถือว่าสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติใจดำมากหรือสำนักงบประมาณคิดว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่รักนายอนุทินหัวหน้าพรรคเสียแล้ว ท่านถึงได้ตัดงบประมาณแบบนี้ ผมก็อยากจะบอกว่าหัวหน้าครับ ถ้าเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถอะ นายชาดาระบุ และตามมาด้วยนายภราดร ปริศนานันทกุล สสอ่างทอง และโฆษกพรรคภูมิใจไทย นายวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์ สสสตูลพรรคภูมิใจไทย นายกรวีร์ ปริศนานันทกุล สสพรรคภูมิใจไทย นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ สสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย ซึ่งทั้งหมดล้วนตอกย้ำเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่พรรคภูมิใจไทยดูแล ถูกตัดงบประมาณลง นอกจากนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นประธานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เมื่อวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าประเด็นที่ครม.หารือกันส่วนใหญ่เป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนแต่ในบางช่วงมีการพูดถึงบรรยากาศในการประชุมสภาพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งทางพลเอกประยุทธ์ได้ปรารภเชิงตัดพ้อน้อยใจกรณีมีสสของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายวิพากษ์วิจารณ์การทำงบประมาณว่าขอให้ช่วยช่วยกันตรงไหนเกี่ยวข้องก็ขอให้ช่วยเร่งตอบปากก็ว่าโอเคแต่ปล่อยให้ลูกพรรคซัดโครมโครม ขณะที่ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ได้พูดกับนายอนุทินและนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ช่วยชี้แจงรายละเอียดงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกตัดไปว่าเป็นส่วนไหนอย่างไรและให้บอกด้วยว่าในงบพรก.กู้เงินกระทรวงสาธารณสุขได้งบตรงไหนอย่างไรบ้างแต่ระหว่างพลเอกประยุทธ์กำลังพูดอยู่ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ขัดข้องทำให้รัฐมนตรีหลายคนหลุดจากระบบเชื่อมต่อกระทั่งเมื่อระบบสามารถกลับมาใช้งานต่อได้แล้วรัฐมนตรีหลายคนไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์พูดอะไรไปบ้างมีแต่ได้ยินเสียงนายสาธิตหัวเราะแก้เขินอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ